สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอดมินเช่นเคยนะคะ กับการนำรถมือสองคุณภาพดีในราคาคุณภาพมานำเสนอให้ทุกคนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะ Toyota Hilux Vigo 2.7J SmartCab ปี 2011 ค่ะ รถสภาพสวยได้บางเดิมทั้งคันเลยนะคะ รถขับไปแล้วกว่า 179,000 กิโลเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา เกียร์เข้าชิดกระชับ เข้าสุดค่ะ เฟืองท้ายปกติค่ะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,700 ซีซี รถใช้น้ำมันล้วนค่ะ อัตราเร่งดีมากนะคะ รถคอยตรวจเช็คของเหลวตลอด ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนค่ะ เดินทางไกลก็สบายค่ะ ช่วงล่างดีปกติ สีสวยงามรอบคันค่ะ มีริ้วรอยเล็กน้อยตามการใช้งานเท่านั้น ตัวถังสวยได้บางเดิมทั้งคันเลยค่ะ รถไม่เคยอุบัติเหตุหนักหรือจมน้ำค่ะ ล้อแม็กเดิม ยางสวยใช้งานได้ดีค่ะ กระบะปูพื้นไลเนอร์เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสริมกันชนท้ายสวยๆ มาชมภายในกันต่อเลยค่ะ ภายในถือว่าสวยสะอาดกว้างขวางเลยนะคะ ตัววีโก้ตัว J ตัวนี้ ภายในจะตกแต่งด้วยสีเทาให้อารมณ์สปอร์ตสปอร์ตหน่อยค่ะ ระบบนิรภัยครบครัน เบาะผ้าคู่หน้าปรับไฟฟ้าสภาพสวยใช้ได้ค่ะ มีริ้วรอยมีคราบบ้างตามการใช้งานแต่ไม่ขาดค่ะ พาไปล้างทำความสะอาดอีกนิดก็สวยแล้วค่ะ เบาะแคปเป็นเบาะหนังสีดำสวยสะอาดค่ะ มีรอยขาดอยู่นิดนึงค่ะ ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะคะ สายคาดเข็มขัดนิรภัยมีรอยขาดตามภาพนะคะ แต่ยังใช้งานได้ตามปกติค่ะ พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกปรับไฟฟ้า รถมีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ระบบแอร์ดีเย็นฉ่ำ วิทยุซีดีมีครบ ภายในโดยรวมถือว่าสวยใช้ได้เลยค่ะ ภาษีขาดนะคะ ภาษีปี 63 รถสภาพสวยพร้อมใช้งาน ใครหาอยู่น่าจับจองมากค่ะคันนี้ ได้รถสภาพสวยขับดีกับรถปีค่อนข้างใหม่ ใช้งานกันคุ้มๆเลยค่ะ มาส่งต่อกันในราคา 194,000 บาทค่ะ ใครสนใจก็สามารถโทรต่อรองราคากันได้เลยนะคะ ซึ่งแอดมินก็จะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปดูรถหรืออยากจะไปทดลองขับ ก็สามารถไปดูรถได้ที่ถนนสุขสวัสดิ์30 กรุงเทพมหานครค่ะ หากแอดมินลงข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมแอดมินจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ